การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางผนึกกำลังก้าวสำนักงานแถลงแผนงานและกิจกรรมปี2 5 6 4ฟื้นฟูนและส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดและสไตล์ทราเวลแอดภาคกลางเพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศระยะไกล้เดินทางสะดวกเน้นการเดินทางท่องเที่ยวแบบ n ิ r โน l เสนอกิจกรรมท่องเที่ยวเพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่นิยมเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศให้หันกลับมาท่องเที่ยวภายในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ภายในงานพบกับความบันเทิงด้วยเสียงเพลงจากวงสินเจริญบราเธอร์มีการจำลองการตั้งแคมปิง้งเพื่อโปรโมตสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจในการพักผ่อนแบบกางเต็นท์หรือพักค้างแรมบนรถบ้านซึ่งได้รับความนิยมและลดความเสี่ยงจากการสัมผัสหรือพบปะผู้คนจำนวนมากสอดคล้องกับนโยบาย Social Distancing ของภาครัฐและแนวคิดเที่ยวใกล้เที่ยวง่ายผ่อนคลายใกล้บ้านเราค่ะ okay. ในวันนี้นะคะเ,เราก็เข้าสู่บรรยากาศของที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราก็อดไม่ได้นะคะที่จะนึกถึงว่าเออมันเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์แล้วก็มีความเก่าแก่ของโบราณสถานของอุทยานประวัติศาสตร์แต่ภูมิภาคภาคกลางของเราเนี่ยซึ่งดูแลทั้งหมดเนี่ยเาสำนักงานด้วยกันใน17จจังหวัดของภาคกลางเราจะเห็นว่าภาคกลางเนี่ยมันมีความหลากหลาย นะคะไม่ว่าท่านอยากจะไปเที่ยวทะเลท่านอยากจะไปเที่ยวป่าเขาลำนาวไพรหรือแม้แต่ท่านจะมาเยือนในถิ่นที่เป็นชุมชนนะคะมีวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นหรือสิ่งที่ตรงเนี้ยนะที่แห่งเนี้ยที่ยืนอยู่ก็คือมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเหล่านี้มันแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของภาคกลางที่มีความหลากหลายของสินค้าทางการท่องเที่ยวแต่ด้วยวิถีของคนนะคะ พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้เริ่มจะเรียนรู้กับการที่จะต้องอยู่กับสถานการณ์ของโควิดทำให้เขาต้องมีการปรับตัวการปรับตัวเนี่ยมันก็เริ่มจากการที่อึดอ,อัดอยู่กับบ้านมานานทีนี้ถ้าจะต้องออกเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยจะไปไหนดีก็คงไปไม่ไ,มไ,ปไปในที่ที่มีคนเยอะๆอะ่ะทำยังไงจะไปในที่ที่เป็นที่ที่มีบรรยากาศเป็นสภาพธรรมชาติโปร่งโล่ง เรื่อนี้มันเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยสําหรับภูมิภาคภาคกลางแล้วเราก็ไม่ปฏิเสธค่ะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นหัวใจของนักเดินทางที่จะต้องส่งออกเราจะอินพ็อนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้เราเอ็กพอตนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพเนี่ยไปในจังหวัดต่างๆของภูมิภาคภาคกลางได้ให้มีการเดินทางท่องเที่ยวและในขณะเดียวกันเที่ยวใกล้เนี่ยมันเที่ยวได้ง่ายนะ แล้วโดยการที่เราคำนึงถึงเรื่องของการรักษาระยะห่างการไปในที่ที่เป็นธรรมชาติไลฟ์สไตล์ทราเวลแอดภาคกลางเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีมากๆการที่นักเที่ยวเดินทางไปพฤติกรรมปรับเปลี่ยนต้องการความปลอดภัยต้องการความสะอาดมากขึ้นการเดินทางไปเนี่ยก็จะต้องไปในที่ที่เป็นธรรมชาติสามารถที่จะไปกางเต็นท์กางแคมป์กันนะคะ แล้วก็ไปทําอาหารทานกันเองแล้วก็เป็นกลุ่มๆเล็กๆที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากก็ไม่มีความแออัดเหล่านี้ก็เลยทําให้เกิดความคิดที่ว่าไลฟ์สไตล์ทราเวลแอดภาคกลางเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีในการที่จะเดินทางในภูมิภาคภาคกลางให้เที่ยวใกล้เที่ยวง่ายอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะคะด้วยความหลากหลายของโปรดักต์ของภูมิภาคภาคกลางค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าความอัดอั้นที่เราต้องอยู่ในที่ที่ อึดอัดมานานไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสธรรมชาติกลุ่มที่จะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยกลุ่มครอบครัวเลยค่ะกลุ่มครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะเป็นกลุ่มครอบครัวที่มีความหลากหลายทางอายุและในขณะเดียวกันก็จะเป็นกลุ่มมิเลเนียนแฟมิลี่ซึ่งพ่อแม่เองเนี่ยอยากเอดูเคทลูกอยากให้ลูกได้ไปเรียนรู้ธรรมชาติอยากให้ลูกได้มีโอกาสไปทํากิจกรรมเอาดอต่างๆหรือแม้แต่พวกเราคนที่เป็นวัยทํางานด้วยกัน เราเครียดกับการที่ต้องทำงาน Work from home มานานถึงเวลาที่เราจะต้องไปปลดปล่อยไปเจอกับธรรมชาติอันสวยงามเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับการทำงานในเชิงการตลาดของภูมิภาคภาคกลางค่ะปิดท้ายงานกับการนั่งรถตุกๆหัวกบสัญลักษณ์ของจังหวัดอยุธยาพาวิ่งรอบเมืองเพื่อชมวัดและโบราณสถานในบรรยากาศแสงสียามค่ำคืนที่มีความสวยงามมากเลยค่ะ